สวัสดีค่ะ คลิปนี้น้าน้อยจะพาพี่พาน้องเฮามาส่องหาตัวเลขเนาะพี่น้อง คุณมดดำเพิ่นก็ได้เดินทางมาที่นครศรีธรรมราชเนาะวันนี้เนาะ พี่หมีพาทัวร์ไอ้ไข่วัดเจดีย์มาฟังกันดีๆ นะครับ อันคุณมดดำน่ะพูดว่าอะไร มีตัวเลขอะไรเด็ดๆ ดังๆ ให้พี่น้องเฮาได้ไว้เป็นแนวทางในงวดวันที่ 1 พฤศจิกา 63 เนาะพี่น้องเนาะ รีบเลยเลยค่ะ รีบมาฟังก่อนเจ้ามืออั้น ก่อนอื่นก็ต้องขออนุญาต และขอขอบคุณไปทางคุณมดดำ แล้วก็พร้อมด้วยทีมงานเนาะพี่น้อง หวังว่าพี่น้องเฮาคงจะโชคดีทุกท่าน
เลขอะไร
สวย
อะไรอ่ะ
580มึงเชื่อกูสิ
เลิศ
เอา
580
แม่ประกาศแล้ว เจ้ามือเตรียมอั้นนะคะ เจ้ามือเตรียมอั้นค่ะ
หวยเลยมะ
งวดก่อนแม่ประกาศเจ้ามือไม่รับเลยค่ะ